สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้พบกันอีกแล้วครับที่จังหวัดนครปฐมครับ
ใช่ค่ะแล้วที่เราอยู่นี่ก็คือวัดสามพรานนะคะ
ครับอำเภอสามพรานครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะอยู่กันที่ในลานบุญอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> เราก็จะพาเพื่อน
ไปชมความงดงาม
ๆครับไปทำบุญ
ทำบุญไหว้พระ
ครับ
ด้วยกันนะคะ
ครับ วันนี้วันหยุดพักผ่อนครับก็ผู้มีศรัทธาก็ มาเที่ยวมาทำบุญอาจจะเยอะหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นที่อะไรที่อิ่มอกอิ่มใจเนาะ
ค่ะ
เราพาเพื่อนๆเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าครับ
ค่ะตามไปเลยค่ะ
ครับไปกันเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาที่ทางเข้าที่จะไปบนตึกที่มีมังกรนะคะ
มาจ้าขออนุญาตตอนนี้เหลือเวลาอยู่ไม่กี่ชั่วโมงเนาะตอนนี้เวลาเท่าไหร่ลูกเนี่ย
ของวัดสามพราน
ก็ตรงนี้จะเป็นทางเดินเข้าไป ชมเนาะไปทำบุญบริเวณวัดครับวันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนก็มี
ใช่
นักท่องเที่ยวเนาะผู้
มาเที่ยวชมเยอะแยะ
มีศรัทธานะครับมาทำบุญมาไหว้พระกันที่วัดแห่งนี้ ก็เป็นคึกคักเนาะมากหน้าหลายตาเลยผู้ชม
ใช่ค่ะ
เป็นที่ชื่นอกชื่นใจครับเราก็จะเดินเข้าไปข้างในก่อน
แล้วก็ถามรายละเอียดให้คนละหนึ่งคนละลูกนะ
นะ
เดินเข้าไปในตึก
ท่านใดทำบุญหนึ่งเตยะเตยะ วันนี้ต่อยอดบุญยอดกุศลเตยะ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  วันนี้หลวงพ่อต้องท่องให้แม่นๆนะ หรือว่า100 บาทลูกมา100 บาทมาต่อบุญกันทำบุญสร้างซุ้มประตูเข้าวัดนะลูกนะวันนี้พระมาขอจะลูกจ๋าทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ได้ นะทำบุญตามกำลังศรัทธาหรือจะทำบุญ100 บาทก็มาขอรับวัตถุมงคลเรียกได้ว่าแก้วรัตนะหรือรัตนมงคล
ครับเราก็จะเข้าไป
มาแล้วจากคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดี
ทำบุญเนาะ ชมข้างใน
เราขึ้นข้างบนนี้ต้องถอดรองเท้าใช่ไหม
ชื่ออะไรจ๊ะแม่จ๋ามานี่ก่อนจ้ะ
ครับตรงนี้เราต้องถอดรองเท้าก่อน
คุณแม่สุทินขวัญชมมาจากจังหวัดอะไรจ๊ะ
ที่เข้าไปทำบุญ
เด็กหญิงสาวิตรีมาจากจังหวัดไหนลูกสระบุรีเลี้ยวขวา
ทางขึ้นไปทางไหน
นะ100 บาทสาธุ
ทางนี้เลยใช่ไหม
เอามาจ้ามาต่อยอดบุญกันคนละ100
ก็เราจะขึ้นไปชม
บาทมา
บริเวณ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ภายในตึกเนาะตึกมังกร
ใช่ค่ะ
อยู่ไหนลูก อยู่กรุงเทพกรุงเทพมันอยู่ตรงไหนลูก
เขาเรียกว่าอะไรตัวบังกรใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคลูกเข้าใจ
ทางขึ้นไป
ก็ เดินขึ้นไปอย่างเดียวนะครับผู้ชม
ใช่ค่ะ
นี่คือทางเดินขึ้นนะครับ
ทางขึ้นทางนี้แหละทางนี้ ทางขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่ ในท้องมังกร
ครับเราจะเริ่มขึ้น
เริ่มขึ้นจากจุดนี้ไปนะคะ
ครับจากจุดนี้ไปก็เดินไปเรื่อยนะครับ
ค่ะ ตึกนี้
เราพลาดก็คือเราไม่ได้นำน้ำมาด้วยเริ่มหิวน้ำแล้ว
จะมี
ครับ
ทางมังกรนี้จะมีความยาวถึง80 เมตรใช่ไหมคะ
ครับ
ประมาณ80 กว่าเมตรนะคะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ว่ามีลูกเล็กเด็กแดงก็ยังขึ้นได้เลย <laughs> ทางเดินก็จะลอดไป เรื่อยๆนะคะ น่าจะ มีพัดลมเป็นจุดๆนะคะเพื่อดูดอากาศออก และมีแสงไฟส่องสว่างในทางเดินนะคะ
Okay. นี่คือทางเดินขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
มีความสูงประมาณ 80
80 เมตร
ครับ ใครที่ อยากจะขึ้นมาเที่ยวชมข้างบนก็ร่างกายก็แข็งแรงหน่อยเนาะ
แข็งแรงนิดนึง
<laughs> ผู้สูงอายุ ผู้เฒ่าคนแก่ ไม่แนะนำนะครับ
ขอดูอยู่
<laughs> เพราะว่า คิดว่าคงต้องเหนื่อยครับผู้ชมเหนื่อยมากเลยเพราะ
ขอยืนดูอยู่ข้างล่างเถอะ
เดินเน้นความสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขาลงไม่เท่าไหร่ครับผู้ชม
ตรงนี้ก็จะมีพัดลม
แต่จะเน้นตรงช่วงลงไงช่วงลงก็ รู้สึกโอ้สบายเลย <laughs> นี่คือ เราน่าจะมาอยู่ช่วง กลางๆนะ
กลางตัวมังกร
เป็นท้องเป็นในเรา
ลำ
ในครับ
ตัวของมังกร
ครับ เราเดินมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็น่าจะใกล้จะถึง นะฮะคงจะอีกอึดใจ <laughs> เราก็
ลำเลยลำไหล
คุณเริ่มเห็นแล้วครับผู้ชม โอ้โหมีแสงสว่างแล้วมีแสงสว่างแล้วลิฟต์
เย้
ยังอยู่ในระหว่างซ่อมแซม แต่ผมว่านะครับในความคิดผมนะฮะคือทางวัดก็ต้องการเน้นให้พวกเราได้ออกกำลังกายกันโดยทางอ้อมนะ
ออกกำลังกายดีกว่า ออกกำลังกาย ใช่ค่ะ
ก็มันก็ไม่เหนื่อยอะไรนะเดินขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแต่จะสงสารเห็นใจก็
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุที่อยากจะมาดูก็อยากจะเห็นก็อยากจะเห็นนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็
แต่มันชัน
เดินเลาะๆขึ้นมาเรื่อยๆครับได้ครับได้กล้ามเนื้อขาแล้วด้วยนะ
ได้อยู่ ใช่
ได้พลังได้ บริหารปอดด้วย <laughs> ดูเสียงเหนื่อยของเราก็เห็นนะครับว่า
สาธุค่ะสาธุ
มีความเหนื่อย
สาธุค่ะ
<laughs> พอสมควรนะครับ
ค่ะศาลาเล็กเย็นใจ
แต่ก็มีความสุขครับ
ค่ะ
ที่เราได้ มาถึง
ศาลาสำหรับพระธุดงค์
ครับ
ที่ว่าเขามาธุดงค์เขาจะมาทำกิจกรรมที่นี่
ครับ
นะคะ
นี่คือตึกมังกร
ใช่
ตะกายฟ้านะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้สูงเท่าไหร่แล้ว <laughs> เราเดินจนไม่อยากจำแล้วครับว่าสูงเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวเราจะลวงเอาพวงมาลัยไปไหว้ก่อนนะมาถึงชั้นบนแล้วนะผู้ชม เรา ได้ขึ้นมาถึงบนยอดสุดของ
มังกร
ตึกมังกร
ใช่ค่ะ
ตะกายฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรครับเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรก็มีแบบ
สูงสุด
อันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย
เป็นหนวดเป็นอะไรนะ
ส่วนคางส่วนอะไรเนี่ยค่ะเราก็
ส่วน เรา อธิษฐานนะครับเราอธิษฐาน
อธิษฐาน
สาธุครับสาธุ
ขอพรขอโชคขอลาภนะคะปังๆเฮงๆรวยๆค่ะ สาธุค่ะสาธุสาธุค่ะ ตามความเชื่อนะคะ หนวด <laughs> หนวด เขามังกรจะอ้าปากทางไหน <laughs> ตรงนี้ หัวมังกรอยู่ตรงนี้ใช่ค่ะอันนี้น่าจะหนวดจากเขา
ตรงนี้จะเป็นรูปหั
หัวมังกร
วมังกรหันหน้าไปทาง จังหวัดนครปฐมนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับสูงสุดเลยนะครับผู้ชม
สูงใหญ่
จุดสูงที่สุดเลยตรงนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับ
จากข้างล่างมาก็ 80 เมตรแล้ว
ครับ ครับก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ชมรอบๆบริเวณเนาะ
วิวรอบๆของอำเภอสามพรานนะคะ
ครับนี่จังหวัด
รวมถึงจังหวัดนครปฐมนะคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับ ก็มาถึงตรงจุดนี้แล้วงดงามมากนะครับผู้ชม
สวยงามค่ะ ค่ะ360 องศานะ
ครับ
ถ่ายรอบๆให้เพื่อนดูนะคะ แล้วมาถึงแล้ว สวยงามมากค่ะอยู่ข้างบน
รู้สึกโปร่งแล้วนะ
ค่ะมีลมพัดค่ะ
ครับ
ลมพัด
แต่แดดเรามาช่วงแดดนี้ไปหน่อยนะครับช่วงบ่ายๆครับ
เรามาช่วงบ่ายๆมันก็จะร้อนนิดหนึ่งแต่ข้างบนนะมีลมโกรกนะคะค่ะ
ครับ
วันนี้ก็จะคึกคักหน่อย <laughs> เป็นวันหยุด ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นรูป รูปพระพุทธเจ้าเนาะตั้งตระหง่านอยู่
ใช่ค่ะ พระประธาน
ครับ สวยงามเลยครับ
หลังจากที่เราพาชม 360 องศาตรงที่จุดสูงสุดของวัด สามพรานแห่งนี้นะคะ ตอนนี้ก็ขอลงไปข้างล่าง
หลังจากหายเหนื่อยนะจากการเดินนะขึ้นมาข้างบนก็แป๊บเดียวก็หายเหนื่อยลมมันโกรกนะ
<laughs> หายเหนื่อยแล้ว ใช่ค่ะลมมันโกกใช่ค่ะ
ครับ นี่ก็เป็น รูปปั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
รูปปั้นหล่อรูปหล่อหรือเปล่าครับ ราหูนะครับ
เป็นพระราหู
พระราหูนี่อมจันทร์หรือเปล่า
<laughs>
เนี่ยตรงกลมๆด้านหน้านะครับด้านล่างก็มีช้างนะฮะ
ช้าง
ช้าง ก็เขาจัดไว้ ตั้งไว้ประดิษฐานไว้เนาะ
ค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นรูป เป็นต้นโพไม่ใช่ต้นโพเนี่ยเป็นต้นคล้ายๆต้นสาระนะผู้ชมที่เขา
ไม่ใช่ต้นสาระเปล่า
จำลองแบบไว้นะครับ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็มานั่งพักผ่อนหลังจากที่เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เราก็มานั่งพักผ่อนอีกสักพักหนึ่งแล้วก็เราก็จะขึ้นไปด้านบนใช่ไหมครับ
แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ค่ะ
ขึ้นไปข้างบน ก็เราขึ้นไปเรียบร้อยแล้วก็จะลงไปข้างล่างเนาะไปชมความงามรอบๆ
ค่ะ รอบๆบริเวณวัด
บริเวณ ของวัดก็หลังจากที่ขึ้นไปแล้วก็จะเป็นทางลงแล้วครับ
ทางลงค่ะ
ช่วงขาลงนี่สบายเลย <laughs> ครับไม่เหมือน ช่วงขึ้นนะ
ขาขึ้นลากขึ้น
ครับคือลงอย่างเดียวชันอย่างเดียวฮะ
ขาลง ก็จะไวหน่อย
ก็แนะนำเนาะไม่ต้อง เพื่อนๆที่อยากจะขึ้นมาชมช่วงบ่ายๆอ่ะ ผมแนะนำเลยนะครับเพื่อนให้ใส่ถุงเท้าขึ้นมาด้วยเนาะเพราะว่าพื้นเขาเนี่ยถูกแดดครับมันจะร้อนแล้วก็เราก็
ค่ะ ใช่ค่ะ พื้นมันจะร้อนค่ะ
จะเหยียบลำบากนะมันร้อน
ใช่ค่ะ
นะฮะก็พวกเราก็โชคดีนะที่คิดไว้แล้วว่าน่าจะร้อนนะครับผู้ชมเพราะว่าแดดเขา
ขนาดบ่ายๆแล้วนะยังร้อนอยู่
พื้นปูนซีเมนต์มันจะร้อนก็แนะนำนะครับให้ใส่ถุงเท้าขึ้นมาดีกว่าแล้วเดินสบายดีนะครับยิ่งหนายิ่งดี
ให้ใส่ถุงเท้านะคะ
<laughs> นี่คือทางลงนะครับลงไปเรื่อยๆนะครับผู้ชม
ค่ะ
ขึ้นเนี่ยก็เหนื่อยหน่อยแต่ขาลงไม่เหนื่อยฮะสบายสบายผู้ชม
ขาลงไม่เหนื่อย ขาลงพอไหว
ก็มีนักท่องเที่ยวเดินผ่านสวนกันไปมาเรื่อยๆนะครับ
นะมีกระเป๋าหล่น มีชื่อพม่าในลูกนี้ ดูสิ เอ๊น่าจะเป็นชุดที่กำลังผูกผ้าแดงน่าจะเป็นของลูกหลานพม่าที่นี่ นะ
หลวง ตรงนี้ก็เป็น หลวงพ่อพระพุทธโสธรสาธุ
100จ้าเอามาจ้าส่วนท่านใด
หลวงพ่อพระพุทธสิหิงค์จังหวัดเชียงใหม่ สาธุสาธุ
เดี๋ยวก็จะเดินไป
เดินรอบๆบริเวณ
ชมความงามของวัดเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่จัดไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
ไปกันเลยครับ
ไปนะแม่นะค่อยๆเดินจ้าบุญรักษานะแม่นะ
หลังจากที่เราไปชมข้างบนมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปจุด อีกจุดหนึ่ง
ส่วนท่านใดทำกระเป๋าตังหายนะลูกนะมาแจ้งด้วยอยู่ในมือหลวงพ่อในลูกนะใครทำหล่นหาย
ยังมีอีกหลายๆจุดที่เรา จะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ
ตอนนี้อยู่ด้าน
ต้องมารายงานตัวเพราะว่าอยู่ในที่นี่
ฐานล่างสุดนะครับที่
มีบัตรประชาชนด้วย นะมีชื่ออยู่แต่หลวงพ่อยังไม่ประกาศนะ
บริเวณตึกนะครับเราจะมองเห็น ลูกมังกร
ลองให้มารายงานตัวเองว่าข้าพเจ้าชื่ออะไร
ลิบลิ่วอยู่ข้างบนมองไม่เห็นเลยนะผู้ชมต้องมองไกลๆนะมองใต้ท้ายเนี่ยแล้วก็
นะถ้าตรงกับบัตรประชาชน สักน้อยก็จะให้คืน
จะเห็นแต่ตัวเขานะ ตัวที่เนี้ยที่เราเดินเมื่อสักครู่นะเดินวนเดินมาเนี่ยฮะก็คือรอบบ
นะ ถ้าไม่ตรงอาตมาก็จะปรับ นะแสดงว่ายักยอก
นบริเวณรอบ อาคารตึกนะครับ
ถ้าเจ้าอาวาสไม่คืนให้ก็ยักยอกเลยโยมโดนหนักไปโยมอีกนะ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่า
มาจากท่านใดจะมาต่อยอดบุญยอดกุศลด้วยการ
ขึ้นสัมผัส รับพลังพญา
สร้างซุ้มประตูกองบุญละ100
มังกรนะคะ
บาทก็มาร่วมกันนะโยมนะ
จุดนี้นะคะ
มารับท้าวเวสสุวรรณโนจ้า
ตรง จุดทางนี้ก็จะเป็น
แลกลงพระป่าเลยลูกแม่ชีจ๋า
พระประจำวันเกิดของแต่ละวันนะคะ
แม่ชีแลกตัง 500 บาทจ้
ตรงนี้ก็จะ
อัน
า
เป็น
นี้ก็จะเป็น
วันอังคาร
แลก 500เอาคืน
วันอังคาร
ครับ
นะคะ
300
ก็
ก็เรียงไปนะ
อาทิตย์ถึงเสาร์เลยนะคะทั้ง 7วันนะคะ
สาธุนะลูกนะ คว่ำบาปเหมือนกัน
ตรง มาตรงจุดนี้ก็จะ
ต้นนะ ปัจจัยคิว สาธุ
เป็นรูปปั้นของท่านพญายมนะคะ
เอามาจ้าเอาตอนนี้ท่านใดน้อยจะมาต่อยอดอีกว่าไงจ้าคุณพ่อที่กำลัง
ก็จะมี คาถา ก่อนที่จะถึงก็จะเป็นพวก
ขาอุ้ย
พญานาค
พญานาค
เอามาจ้ามาร่วมบุญ
นะคะ
เล่นลูกแก้วหรือเปล่า <laughs> คู่กันนะฮะพญานาค
<laughs>
มาต่อยอดบุญ
ก็มีชื่ออยู่นะคะ
นะ
ครับ
ปู่แก้วมรกต
ปู่แก้วมรกต
โอกาสแล้ว
ค่ะ
แล้วก็
วันนี้พวกเรามาสร้างซุ้มประตู
ย่าแก้วบุษราคำ
แต่ละตนก็มีชื่อนะครับ
นะได้เป็นนิมิตเป็นมงคลผ้าป่า
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ลูกแก้วนิล
เล่นลูกแก้วเนาะลูกแก้วนิน
นะ
ตรงหน้าเรานี่ก็เป็น
ถ้าไม่เจอให้ประกาศไว้นะลูกนะ
พญายมค่ะ
พญายมนะครับ
จ้า
ใช่ค่ะรูปปั้นของพญายม
สาธุจ้าคุณพ่อจ๋า
<coughs> ก็จะมีคาถา
หาม
มาจ้า
รูประฆังเนาะระฆัง
ใช่ค่ะ
อธิษฐานก่อนที่จะหยิบนะลูกขอพรบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์รอยมือรอยเท้า
ยักษ์ระฆังใหญ่ คู่กันครับ ส่วนด้านบนสุดเราเนี่ย คือตัวตึก
ได้ปิดทองรอยมือรอยเท้าพ่อแม่
จะเป็นลำตัวของพญานาค
พันล้อมรอบไปด้วยมังกรนะครับผู้ชม
เมื่อกี้นี่เห็นแบงค์ร้อยปิวลูกก็เลยนึกว่าของลูกหล่น
สูงริบลิ่วนะฮะที่เราขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปได้ยังไง
ลูกได้หล่นจากต้นผ้าป่าเนาะ
<laughs> ตรงจุดนี้
ถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยมันรวยคนเดียวนะเอามาจ้า
ก็จะเป็นแบบ รอยเท้านะคะ
ท่านใดที่วิ่งเข้ามาตาม
เป็นรอยเท้า
ที่มีเจ้าภาพทำบุญครับก็
ค่ะ
มาร่วมบุญกัน
มีรอยเท้า
เขาเรียกว่าลานนี้ก็เป็นลานบุญ
ครับลานบุญ
ค่ะ
ก็เป็นทางเดิน
ก็เขาก็สลักชื่อไว้นะคะรอยเท้าของใครของใครเนี่ยที่เขาบริจาคมาทำบุญ
ใจดีเศรษฐีใจ
ช่วยเหมือนกับกระเบื้องใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ปูเป็นทางเดินไป
ก็เป็นทางเดินเข้าไปชมเนาะ
ใช่ค่ะ
วนไปรอบๆทั่ววัดครับ
ใช่ค่ะ
มีความร่มรื่นนะครับ
ใช่ค่ะ
เสียงนกเสีย
เสียงนกเสียง
งกานะฮะร้องกันโอ้โห
กาเริ่มร้องแล้วค่ะ
เย็นชื่นใจครับในสวน บริเวณสวนวัดแห่งนี้ครับ
สิริการ
ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะจะน่าจะเป็นมุมด้าน ข้างๆอ่ะ
ด้านข้างของ
ใช่ไหมครับของตึก
ตึกใช่
เนี่ยฮะเราจะเห็นสูงริบลิ่วเลยครับผู้ชมสวยงามจริงๆยิ่งท้องฟ้าวันนี้สดใสครับผู้ชม
ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ที่อยู่ข้างบน
เตชา คุณโยม พัชพร เมื่อรับแล
แต่ละจุดแต่ละจุด
้ว ด้วยบุญกุศล
เขาก็จะบอกไว้นะคะ
ที่ข้าพเจ้า
โยเหรียญถูกหนวดมังกรก็จะเดินทางปลอดภัย
ได้ถวาย ซึ่งแจกันดอกบัว
ก็ตามความเชื่อนะคะ
อันมีความสวยงาม ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา
ก็ เราก็
สังฆบูชา
เหรียญโยนเข้าไปที่
ต่อพระรัตนตรัย
โยนเข้าแล้วค่ะ
ครับ
ในครั้งนี้จงเป็นบุญกุศล
ก็จะขอให้พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ให้ชีวิตข้าพเจ้า ได้พบเจอ ทุกภพทุกชาติ จนถึงซึ่ง พระนิพพาน
เข้าไปเลยครับ
ไม่แรง <laughs>
ด้วยบุญนี้เทอญ
ลมมันพัดมาพอดี เข้าแล้วครั้งแรกไง
สา ธุสา ธุ สา ธุ
ค่ะตรงนี้เราก็จะมาถึง อีกอาคารหนึ่งซึ่งเป็นที่ตั้ง หลวงพ่อประธานองค์ใหญ่หลวงพ่อพุทโธนะคะ
เราขึ้นไปไหว้ข้างบนเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง
ขึ้นมา
หลวงพ่อพุทโธ
ที่
ที่ประดิษฐานอยู่
ตั้งประดิษฐานของรูปหลวงพ่อใหญ่เนาะพระประธานเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะเข้าทำบุญก่อนครับ
ไป ทำบุญไหว้พระก่อนนะคะ
แล้วเราก็ทำ เอาดอกไม้ธูปเทียนไหว้ทำบุญกันนะครับ
องค์เดียว
ตรงที่บริเวณที่ท่านเห็นนี่ก็คือตึก มังกรนะครับตะกายฟ้า ซึ่งมีความสูงมากที่เราได้เดินพาเพื่อนๆขึ้นไปชมเมื่อสักครู่นะครับมีความงดงามมากเราต้องเดินขึ้นไปนะคุณผู้ชมมันก็ดีอยู่อย่างนะคือการเดินขึ้นไปนี่ก็จะทำให้เรา <laughs> ได้พละกำลังได้ความแข็งแรงของ กล้ามเนื้อนะที่เราเดินขึ้นไปนะครับ ก็ได้ความเหนื่อยพอสมควรนะครับก็จะมีความ อิ่มอกอิ่มใจนะครับ กับที่ได้มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ สวยงามนะครับนี่ฮะยามเย็นๆนะครับโพล้เพล้อย่างนี้นะครับ งดงามนะฮะส่วนด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็นรูป หลวงพ่อพระประธานนะครับ ตั้งตระหง่าน อยู่ที่นี่นะครับด้านหน้าเรานี่นะครับ
สาธุค่ะสาธุสาธุ
สวยงามนะผู้ชม
สวยงามมากนะ ข้างบนร่มเย็น ไหว้พระทำบุญอิ่มอกอิ่มใจ
พระนิพพานต้นจาก
ก็หลังจากที่จุดธูปใต้พระแล้วเราก็
เราก็เดินมาที่
เดินชมความ
ระฆัง
ครับเดินชมรอบๆนะครับ
ศีลห้าศีล10ตีฆ้องร้องทุกข์ เขาให้เราตีใช่ไหมคะ <laughs> โอ้ยยกไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบ
กับพระข้างในกันนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็น พระธาตุนะคะ ยายชีจะปิดประตูแล้ว
อ๋อ
ยายชีจะปิดประตูแล้ว
ครับเรามาก็พบถ้ำเลยนะข้างบนนี่สวยงามมากนะครับมีลูกขะเทวเทศ
เป็นรูปของพระพุทธเจ้า
เท ครับ ครับ อ๋อจำลองนี่นะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะยายชีขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราออกไปชมข้างนอกต่อนะครับ
ค่ะค่ะตรงนี้ก็จะเป็น รูปช้างนะคะรูปปั้นช้าง ช้างใช่ช้างเอราวัณหรือเปล่า <laughs> ช้าง
ช้างยักษ์ครับช้างยักษ์ ก็เดี๋ยว
พญาช้างโพธิสัตว์
เดิน อ๋อ
นะคะ
ตั้งอยู่กลางป่าเลยนะครับช้างยักษ์ใหญ่มากๆครับ
พลายบุญ
นี่เราจะเดินลอดท้องช้าง
ยืนอยู่ ทาง รอยบุญนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มไผ่นะคะ โน้มเอียงเข้าหากัน ซุ้มไผ่เล็กๆนะคะซุ้มสวยงาม โน้มเข้าหากันนะคะ สองฝั่ง ร่มรื่น ลมพัดโกรกเย็น
ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้น
ปันเต่ายักษ์
เต่ายักษ์นะครับ
ค่ะ พญาเต่า
ครับ
เรือโพธิสัตว์นะคะพญาเต่า เต่ายักษ์เต่าใหญ่นั่นเองนะคะ ตรงนี้เราจะเข้ามา ในท้องของเต่า <laughs> ใช่ไหมคะเขา
ใต้ท้องเต่าครับเต่ายักษ์นะครับเราจะเข้าไปข้างในนะ
เต่ายักษ์ หญิงตีซ้ายชายตีขวา
หญิงตีซ้ายนะครับตีกลอง
ตอนนี้เราก็จะเดิน ภายในตัวเต่านะคะ
ครับ
<laughs> เข้ามาทางปากเต่านะคะ นี่ก็เป็นทางเดิน ค่ะพอมาถึงจุดนี้เราก็จะ เดินมาได้สักพักหนึ่งเราก็จะมา ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรอยพระพุทธบาทนะคะ
ครับ
ก็รอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านะคะ
ครับ
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุ
ก็จะเป็นปริศนาธรรมเนาะ
ใช่ค่ะ
รอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าปริศนาธรรมให้ เราได้นำปฏิบัติเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่า เดินตามศีล
ใช่ค่ะ
ตามธรรม นะครับไม่
ตามรอยพระพุทธองค์ตามคำสั่งสอน
ครับ ก็จะมีแต่ความเจริญ
ใช่ค่ะ
มีแต่ความ สุขนะครับ
มีพุทธนำทาง
ครับ นี่คือ ให้เรา ได้นำไปใช้
ในชีวิต
ครับประจำวันกันนะครับ
จะได้มีความเจริญก้าวหน้ามีความสุขนะคะก็เดินมาตามทางมาเรื่อยๆนะคะในตัวเต่า
ครับ
<laughs> ใกล้แล้วค่ะตอนนี้ก็จะออกมาแล้ว
เต่าคือสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนนะผู้ชม
ใช่ค่ะ
เขาจึงทำเต่าตัวใหญ่ๆไว้ให้แต่ ได้เดินใต้ท้องเต่า เดินไปเรื่อยๆนะครับใต้ตัวเต่าเราก็จะได้ธรรมะ ได้
ใช่ ช้าๆแต่มั่นคง
ครับได้ธรรมะหลายๆข้อ
ค่ะ
ธรรมที่ให้เรานำไปปฏิบัตินำไป ใช้ในชีวิตประจำวันครับผู้ชม โอ้ ชื่นใจครับผู้ชมแล้วเราก็ มาทะลุตรงที่ท้องช้างที่เราลอดเมื่อสักครู่ครับผู้ชม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะหลังจากที่เราได้ชมใต้ท้องเต่ามาแล้ว ร่มรื่นครับต้นไม้เขียวขจีไปหมดเลย ด้านหน้าเรานี่ก็จะเป็น <laughs> กอไผ่นะครับป่าไผ่ไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทางวัดเขาปลูกเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ
เป็นกอเป็นซุ้มทำให้มันโน้มเข้าหากัน
ครับเป็นกลุ่มเป็นกอไปเลย ครับ
นะคะ
โอ้โห
สวยงามร่มรื่นค่ะ
ร่มรื่นสวยงามครับเราจะเดินไปดูเกาะซุ้มไผ่เล็กๆ <laughs> ที่ไม้ไผ่เขาแก่เนาะไม้ต้นเล็กๆเวลาเขาขึ้นสูงๆแล้วเขาจะโน้ม เอียงเข้าหากันเนาะเป็นพุ่มเป็นอุโมงค์มาเลยผู้ชม
ใช่
เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยสวยงามจริงๆนะฮะเนี่ย โอ้โหซุ้มไผ่มาเก็บภาพความงดงามไว้ครับ
ค่ะ
หลังจากที่พวกเราพาเพื่อน
ชมความงาม
ๆรอบบริเวณวัด
สามพราน
ครับ
นครปฐมนะคะ
ครับ ก็ มีความสุขครับ นะ
อิ่มอกอิ่มใจได้ทำบุญ
ใช่ วันนี้ก็มี ผู้มาทำบุญ มาเที่ยวมาเก็บภาพ
เยอะมาก
ครับ หลากหลายครับนะ <laughs> เยอะมากครับก็มีความสุขนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับทุกคนก็รู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ BAN ไม่กี่บาท
เก็บเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ก็ ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน
เท่านี้ค่ะ
ครับ
ก็
เอาไว้พบกัน
ไว้ พบกันในคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามของพวกเรานะคะ
ครับ ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะ
ครับเก็บเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันครับสวัสดีครับ
ค่ะ